เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
จะจบม.6 แล้วอ่ะ คิดอยู่เลยว่าอยากจะเรียนต่อคณะไหนดี
อ๋อ เอาที่เราอยากเรียนดิ ถ้าเราชอบอะไร เราจะได้เรียนได้อย่างสบายใจ
นั่นสิ คิดไม่ออกเลย ไม่รู้ว่ามีคณะไหนน่าเรียนบ้าง
อยากเรียนที่ไหนล่ะ
อยากเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์น่ะ น่าเรียนดี
เออ ถ้าตัดสินใจไม่ถูก เอางี้ ลองเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะ ลองดูว่าอยากเรียนคณะอะไร
เออได้ ขอบใจมาก ถ้าพูดถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เกิดขึ้นจากความร่วมมือของนายจำรูญ ปิยัมปุตระ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับพ่อค้าประชาชน และสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ทำหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขอจัดตั้งวิทยาลัยครูในปี 2514 และได้รับนักศึกษารุ่นแรกในปีการศึกษา 2519 จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ครบ 50 ปีแล้ว ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ตั้งอยู่ใจกลางของจังหวัดเพชรบูรณ์เลย มีพื้นที่และอาคารมากมาย มีลานพ่อขุนผาเมือง เป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ในทุกๆปี น้องๆปีหนึ่งจะเข้ามาสักการะบูชาท่าน เป็นพิธีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนการสอนที่นี่จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 คณะ 50 กว่าสาขาเลยทีเดียว โดยมีให้เลือกเรียนในระดับปริญญาตรี 5 คณะ ไม่ว่าจะเป็นคณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาการจัดการ และก็คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ซึ่งแต่ละคณะก็จะแบ่งเป็นสาขาไปอีกหลายสาขาเลยทีเดียว นอกจากหลักสูตรที่อัดแน่นแล้ว ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ยังมีสถาบันวิจัยและพัฒนา ที่มีงานวิจัยมากมาย ที่สามารถค้นหางานวิจัยต่างๆได้ และมีสถาบันภาษาเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และพัฒนาทักษะและสมรรถนะทางด้านภาษาต่างประเทศ แก่นักศึกษา อาจารย์ ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงประชาชนทั่วไปอีกด้วย โห ข้อมูลในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เนี่ยละเอียดมาก ไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะเลือกเรียนคณะอะไรดี ระหว่างครุศาสตร์กับวิทยาการจัดการ ไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะเลือกเรียนอะไรดี เรียนครุศาสตร์สิครับ จบไปจะได้เป็นครู มีโอกาสจะได้ไปสอนเด็กด้อยโอกาสต่างจังหวัดครับ เรียนวิทยาการจัดการสิ จะได้เอาความรู้ที่ได้ไปพัฒนาธุรกิจที่บ้าน โอ้ยปวดหัว เราจะเลือกอะไรดีเนี่ย แล้วคุณล่ะครับ จะเลือกเรียนคณะอะไรดี